ช่วงนี้เงินเข้ามามากแต่รายจ่ายบานปลายเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกันกับอาจารย์นิธิถนฟันธงค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์นิดจะมาพูดคุยสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนกันค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักและสุขภาพของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนในช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างเรามารับชมและรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะการเงินค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะด้วยดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเลยค่ะในช่วงสัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของด้านการเงินนะคะแต่ท่านต้องนำเงินไปลงทุนในเรื่องของกองทุนหรือการประทำประกันชีวิตให้กับสุขภาพของตัวท่านเองดีกว่าค่ะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านต้องวางแผนไว้ยาวๆเลยค่ะในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะในช่วงนี้นะคะจึงเป็นช่วงที่ท่านต้องบริหารจัดการหรือจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดีค่ะจะทำให้มีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าในเรื่องมีทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะการงานค่ะอยู่ในช่วงที่ดาวอังคารนั้นเดินโคจรได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะอยู่ในเรือนของราศีตุลนะคะร่วมกับดาวพุธนะคะส่งผลในเรื่องของการทำงานถึงแม้ท่านจะมีเป้าหมายของชีวิตนะคะในเรื่องของการทำงานแต่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดการเจรจารอบคอบในเรื่องของเอกสารต่างๆค่ะและทำให้อาจจะมีการบาดหมางใจกันเกิดขึ้นในเรื่องของคำพูดแรงๆนะคะคำพูดตรงเกินไปอาจจะมีปัญหาบาดหมางใจกันได้กับเพื่อนร่วมงานหรือในทีมงานนะคะเพราะฉะนั้นจะพูดจะจาสิ่งใดก็แล้วแต่ควรคิดก่อนพูดนะคะแล้วท่านจะจบสวยค่ะเสริมมงคลค่ะอาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีนะคะและทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีสมบัติจักรพรรดิค่ะเพื่อบังเกิดความเมตตานะคะและให้กับร้ายกลายเป็นดีค่ะความรักค่ะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงสัปดาห์นี้นะคะด้วยดาวอาทิตย์นั้นเดินโคจรอยู่ในมุมมรณะแก่ดวงชะตาค่ะส่งผลให้ท่านกับคู่ครองนั้นต้องแยกห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะอาจจะต้องห่างกันก็จริงแต่ก็ยังมีความโหยหาคิดถึงกันนะคะส่งผลดีในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันนะคะใช้สื่อโซเชียลเป็นหลักเลยค่ะในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะจะทำให้มีความคิดถึงกันอย่างมากขึ้นนะคะและสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ด้วยความรักอิสระนะคะใช้ชีวิตสไตล์โสดแบบชิลๆเลยนะคะในช่วงนี้ก็ทำงานไปด้วยนะหาเงินไปด้วยจะมีความสุขที่สุดเลยล่ะค่ะสุขภาพค่ะในเรื่องของสายตานะคะด้วยดาวอาทิตย์นั้นเดินโคจรอยู่ในมุมมรณะกระดวงชะตาค่ะส่งผลในเรื่องของสายตาล้าผ้ามัวนะคะหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องสายตาได้ค่ะท่านต้องควรหาผลิตภัณฑ์มาบำรุงสายตาไว้บ้างก็จะดีนะคะและสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์นิดขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะและขอให้ทุกท่าน ติดตามในเรื่องของการทำนายดวงรายสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์นิดขอสวัสดีค่ะ